มาพบกับฟอฟอนฟงฟริ้งเลยนะคะ วันนี้เราจะมาลองชิมขนมกระดาษกันนะคะ
ไปยัง
อันนี้จะเป็นรสผลไม้รวมนะนี่ขนมกระดาษ ผลไม้รวม
สาม
มีผลไม้รวมแต่อันนี้จะเป็นรสส้มรสผลไม้รวมเก็บไว้กินที่หลังขอชิมรสส้มก่อนนะคะนี่ สีส้มเดี๋ยวลองชิมก่อน รสชาตินะก็เหมือนส้มนะแต่มันจะออกจืดๆหน่อย อันนี้ซื้อมาในราคา 45 บาทที่แถว โลตัสใกล้ๆบ้านนะคะนี่ยืมของเพื่อนมารีวิวนะ
เงียบอร่อยมาก
นี่ยืมของเพื่อนมารีวิว แต่รสนี้ก็อร่อยนะแต่รสนี้ยังไม่ได้ชิมเลย เดี๋ยวให้เพื่อนชิม มันเป็นขนมกระดาษกิน มันอ่านไม่ออกอ่ะ มันอ่านยากนะ ทุตติ้งฟุตตี้มั้งทุตติ้งฟุตตี้ค่ะ กินคล้ายๆกันเลยอะ
เพราะว่า
แต่รสนี้อร่อยอันนี้เคยกินแล้วของเพื่อน เอาจริงๆจำได้นะเคยกินแล้วตอนป.3 ตอนนี้ก็อร่อยแต่รสนี้มันจะมีความอร่อยมากกว่ามันจะเป็นผลไม้รวมแต่อันนี้จะเป็นรสส้มเปล่าๆ อันนี้ถูกสุดนะแค่45 บาทเองไปหาซื้อได้ตาม โลตัสแถวบ้านนะนี่เป็นโลตัสเล็กมันจะอยู่แผนกขาย ขนมนะคะ
อ๋อไปเกาะข้างๆไว้ก่อน
นี่ 45 บาท ก็เยอะนะเยอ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 ะอยู่ไปดูของเพื่อนมาเยอะอยู่ มันมีหลายรสอะ แต่เราชอบกินรสแตงโม อร่อยอร่อยรสแตงโมอะ เดี๋ยวครั้งหน้านี่ จะไปซื้อมาเราจะไปลองซื้อมาเดี๋ยวจะมารีวิวใหม่ อร่อยนะ อร่อยจริงๆ แต่รสส้มก็อร่อย แต่ของปลอมเนี่ยที่โรงเรียนของเขาขายอันละ5 บาท มันจืดแต่นี้ไม่จืดนะมีรสกลิ่นมันของจริงแต่ไม่รู้ว่าจริงป่ะเนี่ย แต่ถูกนะอย่าลืมมาซื้อกันนะ บ๊ายบายขอตัวไปกินก่อนนะแล้วกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย